เขาใส่กระมังอันนี้แหละซุ่มที่เขาไม่เห็นกัน
แล้วพี่นายไม่กลบมันก่อน
ผมทำไม
กลบให้มันขึ้นมาเสมอนี่ไม่งั้นมันตกไปตรงนี้ไหม
ตกแล้วก็เอ็นนี้ก็ดีตัวให้มันอยู่สิ
ฮะ
ให้มันลงเงี้ยดิว่าไงนะมันก็ไหลลงตัว
อ๋อ ไม่มันไม่ออกข้าง
ออกไปไหนก็ลงน้ำแล้วก็แล้วไปแล้วก็ช่วยไม่ได้แล้ว
โอ้กลัวแต่มันจะขึ้น
เริ่มครับผมพี่น้องแต่ว่าได้ติดอันนี้อยู่ครับ ว่าได้ติดไอ้ไฟอยู่ครับผมเดี๋ยวไปติดไฟก่อน ครับผมพี่น้อง รอครับ อีกบ่โดนหรอกมั้ง <laughs> ติดตามครับผม มาลุ้นกันว่าจะมี แมงจีซอนมาลงให้บ่พี่น้องอาจจะเห็นจอบนะครับนี่บ่มีใหม่มานำลืมครับ เปล่าหลายลืมนั่นลืมนี่ ติดตามครับผม ตักที่ใส่ละ พี่น้อง เดี๋ยว อันนี้ตักก่อนครับ ต้องรีบตักเพราะว่ามันก่อกันขึ้นมาครับผมพี่น้อง โอ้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 นี่ แนวตักคือเก่าครับผมแบบนี้แหละมาพี่น้องมา ตักครับผม ปึ๊บ ใส่ถัง เอาผ้าให้มัน ซับเจ้าของครับ โอ้โหลงจะนี่ โบลงจับลงหูเลยครับผม พี่น้อง โอ้ได้หลายตัวนี่ หลายอยู่หลายอยู่ครับผม นี่ครับ โอ้หลุดออกกับฟองนั่น <laughs> บินนี้กับฟองนี่ โอ้ยน้องนี่ก็มาไหมครับ โอ้ไฟผมก็ได้ หลายอยู่ครับผมได้หลายอยู่ นี่ พี่น้อง นี่ครับได้หลายอยู่ครับผม มันเช็ดตัวเจ้าของใส่ผ้าเลย ลงไปทำไม <laughs> ลอยน้ำครับ ลอยเก่งแท้ เอ้า
และนี่ก็คืออุปกรณ์การดักแมงจีซอนแบบสมัยก่อน ซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่ามันดักง่าย แต่ข้อเสียก็คือ แต่ละอุปกรณ์ราคาแพงแสนแพงเลยแหละ แต่วันนี้ผมมีชุดแบบประหยัดแถมสะดวกพกพาง่าย เห็นผลในทันที ต้องชุดนี้เลย ชุดล่อแมงจีซอนหรือว่าจะเป็นโทรโข่งกระจายเสียงแฟลชไดรฟ์ USB เสียงแมงจีซอนนี่แหละครับรวมถึงไฟโซลาร์เซลล์ชุดเดียวใช้ได้ยาวๆเลยแหละ แล้วคุณจะรู้ว่าวิธีการดักแมงจีซอนแบบง่ายๆทำได้จริงๆแถมไม่ต้องเปลืองแรงด้วยหากใครสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างแล้วจัดเลย